ผมจะกดข้ามเลยนะคือมันได้แน่นอนอยู่แล้วอ่ะแต่ว่า ก็เป็นแบบเหมือนการเปิดคลิปสักราชละกันนะครับการตามล่าอัลฟองโซละกัน ว่าเราเป็นการเปิดสักราชแล้วอ่ะ เฮ้ยเขียวมาเลย สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้เรามาเปิดสักราชใหม่หรือว่าเปิดซีรีส์ใหม่ของเรานั้นก็คือซีรีส์สายฟู สายฟรีเจ้าฟูบาเยิร์นมิวนิกให้ได้เลยนะครับซึ่งนักเตะบาเยิร์นเรายังไม่ได้มีสักตัวเลยนะทุกคนคือผมมาแอบเล่นไปแล้วหนึ่งอาทิตย์นะครับตามจริงอัดไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับแต่ไม่ได้ลงเพราะว่าไปล่า Player of the Week ที่มันมีนักเตะบาเยิร์นหนึ่งตัวนะครับแล้วก็แอบเปิดมาแล้วมันก็ไม่ได้ก็เลยเฮ้ยข้าม อี พี นี้ไปเลยแล้วกันเพื่อจะได้มาเล่นเป็น อี พี นี้เลยครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดของ อี พี Full Bayern Munich นะครับก็จะเป็นรหัสที่เก้ารหัสที่สิบของผมแล้วนะ ก็ใครที่ติดตามผมมานานจะรู้นะว่าผมมีหลาย ไอ ดี มากๆนะครับตอนนี้ก็มีประมาณเก้า ไอ ดี เลยนะเก้าถึงสิบ ไอ ดี แล้วนะนี่ก็จะมารับนักเตะ ไปเปิดนะครับฟานเบเคนบาวเออร์นะครับก็แล้วก็อัลฟองโซเดวี่นะครับเพื่อจะตามล่านักเตะบาเยิร์นสองคนแรกในทีมที่เราจะได้มาเสริมทัพสักทีนะครับผม ส่วนทองต่างๆเราจะเก็บไว้นะครับเพื่อจะเปิดตามล่าแพ็คนักเตะบาเยิร์นนะ โดยโดย โดยรวมเนี่ยผมว่าบาเยิร์นน่าจะได้ตามล่าแบบพวกแพ็คนี้แหละเนี่ยที่มันจะเป็นแพ็คแบบ แบบนี้เสริมมาไม่งั้นก็เป็นการ์ดไฮไลท์นะครับมีทั้งหมดในในแพ็คนี้มีทั้งหมดห้าสิบใบนะฮะเราได้เปิดประมาณสี่สิบสองใบฟรีๆมาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ฟานเบเคนบาวเออร์แล้วก็อัลฟองโซเดวี่เลยเปล่าสำหรับ อี พี นี้นะ คือผมเล่นกิจกรรมเล่นอะไรมาครบเรียบร้อยแล้วมาครับผมลุ้นกันยาวๆเลยครับผม ผมจะกดข้ามเลยนะคือมันได้แน่นอนอยู่แล้วอ่ะแต่ว่า ก็เป็นแบบเหมือนการเปิดคลิปสักราชแล้วกันนะครับการตามล่าอัลฟองโซละกัน ว่าเราเป็นการเปิดสักราชแล้วอ่ะ เฮ้ยเขียวมาเลยเฮ้ยได้เลยอ่ะตัวที่สองอย่างเวอร์ ฟานเบเคนบาวเออร์ทุกคนมาแล้วจี้จุดกำเนิดมาถึงได้เลยครับจุดกำเนิดครับ เฮ้ย จุดกำเนิดฟูบาเยิร์นเรามันมันตึงเกินมาแล้วจี้โอเคครับ epic ตัวแรกของทีมครับแล้วเป็น epic ของบาเยิร์นเลยนะ คือมัน โอ้ยเฮ้ยจะจะจะเวอร์เกิน สองตัวติดเลยบาเยิร์นโอ้โหแล้วผมเหลือกี่ใบหนึ่งคือผม repack ได้เลยนะคือ repack เอาใหม่เลยนะ เราจะได้ตามล่าฟาฟานเบเคนบาเออร์ขึ้นเร็วมากนะทุกคนเดี๋ยวเรามาตามล่าต่อนะเฮ้ยล่านี้ดวงดีนะยกเว้นการเปิด Player of the Week คือไม่ได้อ่าเลยทุกคน มาครับขออนุญาตอัพนักเตะก่อนนะ มีที่อัพปะเนี่ยกินจุปะเนี่ยน้อง ฟานไมเคนกินจุเปล่า หมดไหมไม่หมด โอเคเอาไปก่อนเลย โอเคครับมาโอ้โหถือว่าเริ่มได้ดีนะ ถือว่าเราเริ่มได้ดีนะ อี พี ของบาเยิร์นนะ มีทั้งหมดสองตัวแล้ว อี พี แรกสองตัวขนาดนี้แล้วมันจะทั้งหมดขนาดไหน ได้แนวรับมาสองตัวแล้วแต่ตามจริงผมว่าจะทำตั้งแต่มันแจกแฮร์รี่เคนการ์ดการ์ดที่มันเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะการ์ดบูล็อกแล้วแต่ว่าช่วงนั้นไม่ค่อยว่างนะครับช่วงนั้นยังเปิดเรียนอยู่นะก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับทุกคนก็เลยมาทำช่วงนี้แทนนะครับก็จะอาจจะได้ฟูลช้าหน่อยนะครับถ้าทำตั้งแต่บูล็อกป่านนี้นี่คือเราอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ นักเตะบาเยิร์นเยอะกว่านี้เลยนะขอไปเปิดดูแนวทางในช่องตัวเองก่อนนะทุกคนลืมแล้วแนวทางนะ แนวทางอานักเตะเราเป็นยังไงบ้างนะ คือเปิดทีละตัวทีละตัวก่อนขั้นตอนแรกกด auto นำก่อนนะถ้าผมจำไม่ผิดผมลดตัวนี้ไป ตัวนี้ไป แล้วก็ตัวนี้หรอแล้วก็เพิ่มอันนี้ปะ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้เหลือหนึ่งปะ แล้วก็อันนี้เป็นสี่อันนี้เป็นแปด ถ้าจำไม่ผิดนะขอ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 เปิดคลิปตัวเองก่อน คือต้องดูในคลิปตัวเองอ่ะพอดีว่าลืมแล้วอ่ะทุกคน เอิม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 ขอดูก่อนขอดูก่อนละกัน ขอดูก่อน ข้ามมาข้ามมา ข้ามมาข้ามมา จริงปะหนึ่งสาม หนึ่งสาม แปดสิบหกโอเคประมาณนี้ละกันนะครับ โค้ดเคิร์ดนี่คือซื้อมาแล้วนะเป็นโค้ดอ่าเป๊ปนะครับ position นะครับ แหมโอเคต่อไปเดวี่ครับขอดูเดวี่หน่อย เดวี่ผมอาจจะเป็นแบบสายคล่องตัวนะพาบอลขึ้นไปด้านหน้าได้นะ auto นำทางไปก่อนครับแล้วก็ เป็น part ที่ห้านะครับผม เราไปลดอะไรเนี่ยเราไปลดอันนี้เหลือหนึ่งแล้วก็เป็นพะ เป็นอันนี้เป็นห้าอันนี้เป็นเจ็ด ไปลดอ่าค่าพลังเกมรับเป็น อันนี้เป็นเท่าไหร่นะ รองเท้าเป็นหก อันนี้เป็น เจ็ดอันนี้เป็นเก้าแล้วก็ เป็นเจ็ดโอเคเดวี่เราประมาณนี้นะ ประมาณนี้อุ้ยแป๊บเดียวนะทุกคนมาดูกันนะว่าเราจะได้ฟานเบเคนบาวเออร์เพิ่มมาอีกเปล่าเอาไว้อัพเผื่อเราอยากเอาฟานเบเคนบาวเออร์มาเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะไปล่าต่อครับ ให้ อี พี นี้มันแบบ สุดๆไปเลยอะไรอย่างนี้เดี๋ยวร้อยทองนี่เปิดสักราชใหม่ อี พี นี้เราล่าตามนี้เลยปะ ล่าอีปงอีปิกเลยปะ สุดเกิน หรือว่าล่าบิดเคอร์เลอร์ไปเลยโอ้โหมันก็สุดเกินงั้นน่ะโอ้โห มันก็จะสุดเกินไปไม่เอาดีกว่าทุกคนเก็บทองไว้ดีกว่า เอางี้ดีกว่าถ้าผมได้ฟานเบเคนบาวเออร์อีกตัวผมจะเอาร้อยทองได้ไปสุ่ม อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะบิดเคอร์เลอร์แล้วกัน เพื่อเราได้บิดเคอร์เลอร์ไว้มาเล่นกิจกรรมนะตามจริงมันเป็น ไอ ดี ฟูบาเยิร์นนะควรเก็บทองไว้ซื้อนักเตะบาเยิร์นแต่ว่าเป็นการฉลองแล้วกันที่เราเปิดมาถือว่าทำได้ดีอ่ะ อี พี นี้นะครับผม โอ้แล้วก็ไม่ออกยาวๆเลยทุกคน มีใคร full บาเยิร์นบ้างครับ ใครดูคลิปนี้ full บาเยิร์นแล้วก็ full บ้างลองคอมเมนต์มาดูหน่อยอยากเห็นว่ามีใคร full บ้างนะครับ จะได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเพื่อนมีอะไรจุดเริ่มต้นการเดินทางว่าเหลือกันกี่ตัวขาดกันกี่ตัวหรือว่าครบแล้วนะครับ อยากรู้ว่าใครที่ full มาถึงขนาดนี้แล้ว full มานานเท่าไหร่แล้ว สามารถแบบมากี่ตัวแล้ว สิบเอ็ด ตัวจริงครบหรือยังมี epic กี่ตัวสามารถคอมเมนต์มาขิงๆกันได้นะ หรือลองแคปภาพส่งมาใน inbox ก็ได้นะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ไอ จี หรือว่าอะไรนะ อยากรู้ว่าแนวทางการอัพแต่ละคนแต่ละตำแหน่งใช้แผนอะไรบ้างนะ ผมจะได้แบบลองก๊อปก๊อปมาแบบลองใช้ดูนะ เผื่อเอาแบบว่าเอามาเป็นแบบ inspiration ในการที่จะแบบว่า แนวทางในการทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะทำทีมของผมบ้างว่าเฮ้ยนักเตะตำแหน่งนี้ควรเอามาเป็นอย่างนี้นะ ควรเป็นตัวนี้นะอะไรอย่างนี้ ลองคอมเมนต์มาดูนะครับทุกคน เฮ้ยผ่านไปเยอะแล้วไม่ออกเลยทีนี้ จากตอนแรกออกอย่างดีเลยหลังๆเริ่มไม่ออกแล้วนะพี่สิบใบแล้ว ตอนแรกเปิดคือแป๊บเดียวออกนะบาเยิร์นน่ะเหมือนรู้ใจเลยว่าจะเปิดบาเยิร์นน่ะ เอ้ยไม่ออกเลยอะรับฟงรับฟอร์ดมาก็ได้เพื่อนเอาไว้เล่นอีวงอีเวนต์ตามจริงผมไม่น่ากดรีเลย ผมน่าจะเอาไว้กดแบบพวกรัดฟอร์ดรัดเฟิร์ดนะ ไม่มีเขียวมาสักตัว อุ้ยดูซันทาดิดว่ะตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวลง TikTok เลย เผื่อๆต้องทำคลิปวันนี้ลง TikTok นะ ไปจี้ไปกันจี้ โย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 ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมติดตามนะครับ อยากให้ full team อะไรเดี๋ยว ช่วงนี้ผมเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่อยู่นะ ถ้าได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มาเดี๋ยวจะไปแบบซื้อแบบ สามารถมีหลาย ไอ ดี ได้ต่อไปนี้คือสามารถเล่นแม่งสักสิบ ไอ ดี อ่ะทุกคน full แม่งครบลีกเลยไหมล่ะพรีเมียร์ลีกอะไรเงี้ย full แม่งตั้งแต่ลูตันยันแมนซิตี้อ่ะ <laughs> เราเล่นนะทุกคน แต่งั้นผมคงไม่ได้นอนอ่ะ นั่งนั่งเก็บอีเวนต์นั่งเก็บ Player of the Week ทุกสัปดาห์อะไรเงี้ย ขนาดเจ็ดรหัสแปดรหัสนี้ก็แทบจะไม่ได้นอนเลยนะ แทบจะแบบ แทบจะแบบต้องมาเล่น Player of the Week ทุกคืนน่ะ สุขภาพร่างกายนี่คือไปหมดนะทุกคน ขอแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ กด กดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันหน่อยนะทุกคน ตรงไหนผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะทุกคน บางทีมันเบลอๆอ่ะ เราทำคลิปเยอะแบบ บางทีเราอ่ารีวิวทั้งใน TikTok แล้วก็รีวิวในเนี้ย บางทีมันจำข้อมูลตั้งแต่อีกตัวหนึ่งมาใส่อีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องโทษใครครับโทษตัวเองแล้วกันนะ ที่ผมอาจจะสะเพร่าเองนะครับ เบอร์เบอร์นะ สุขภาพร่างกายไม่พร้อมเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบคลิปมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่มาแบบว่าคอมเมนต์เตือนหรือว่าบอกนะครับ ชอบนะ ที่แบบเวลาใครมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบเออเขาใส่ใจกับคลิปเราแบบเออเขาตั้งฟังเรานั่งฟังเราบ่นนั่งฟังเราอะไรดี ถึงบางครั้งก็จะแรงไปหน่อย มันก็จะทำร้ายจิตใจหน่อยวัยรุ่น เฮ้ยมันไม่ออกจริงอ่ะทุกคนกูบ่นตั้งนานควรจะออกนะ กูบ่นให้มึงออกกันเนี้ยเนี่ยเฮ้ย ออกหน่อยเฮ้ยเพื่อน โอ้ย ผมว่าจะทำซีรีส์ฟูเจลีกดีป่ะทุกคนผมว่านักเตะเจลีกฟูง่ายนะคือไว้ฟูแบบพวกแบบแลกการ์ดดังกบอลห้าดาวมาแลกอะไรเงี้ยหรือเอามาเปิดการ์ด epic แบบ อีเจลีกอย่างเงี้ยมันแบบมันมาร้อยใบอย่างเงี้ยบางทีเราสุ่มแค่ร้อยทองอะไรเอ้ย อ่าพันทองอย่างเงี้ยก็ออกแล้ว มา เฮ้ยไม่ออกจริงว่ะทุกคน ออกสองใบแล้วคือไม่ออกเลยอ่ะเหลือสิบสามใบสุดท้ายทุกคนเหมาหมดแพ็คปะเนี่ย มาสักทีเถอะโอ้โหเฮ้ยไม่ออกจริงสงสัยต้องได้ขายกงขายการ์ดสงสัยจะไม่ได้เปิดแบบร้อยทองเอาไปเปิดแบบบิดโคลงบิดเคอร์เลอร์นะ บิดโคลงบิดเคอร์เลอร์มานี่คือเจียวเฟี้ยวเลยบอกเลยทีเดียว ไปจ้าไปรัวๆจ้า ไม่มาเลยเอาอี เอาหน่อยเอาหน่อยดีๆหน่อยวัยรุ่นขอดีๆหน่อย มามาอีกสักตัวไป รัดฟอร์ดมาก็ได้มา เพื่อจะได้เอามาเล่นอีเวนต์หรือว่าเล่นกิจกรรมไต่แรงเอาของอะไรอย่างงี้นะ เอาหน่อยวัยรุ่นเอาหน่อย เฮ้ยมันไม่มาจริงนะเนี่ยอุ้ยเดวี่มาอีกตัวโอ้โหเดวี่มีสองแล้วทุกคนสวยจัดเดวี่มีสองแล้ว ต่อไป เดวี่มีสองแล้วต่อไป ต่อไปเป็นตัวอะไรดี อุ้ย แสงอย่างงี้มีอะไรมาไหมโอ้โหแสงสวยนะแต่ไม่มีอะไรมาเลยพี่ขอดีๆได้เปล่ามาคงลามาคารัดฟงรัดฟอร์ด แบบทุกคนได้ครบสี่ตัวกันยังใครมาถึงสัปดาห์นี้ได้ครบสี่ตัวลองคอมเมนต์มาหน่อยทุกคนคือผมได้ครบสี่ตัวไปแล้วนะ ไอ ดี ลง ไอ ดี หลักนะ ก็ได้แบบทำทีมทำอะไรไปแล้วอ่ะใครยังไม่ได้ครบสี่ตัวก็สู้ๆนะทุกคนน่าจะได้ครบกันแล้วปะเพราะว่าทั้ง login ทั้งอะไรถ้ามี ไอ ดี เดียวน่าจะได้ครบกันแล้วปะ login สองสัปดาห์ก็น่าจะได้ละ มันจะเวอร์เกินไปปะถ้ามันไม่ออกเลยอะเหลืออีกสามใบอะแล้วอีกสิบสี่ตัวมันออกตัวเดียวมันจะเวอร์ไปปะ ผมว่ามันจะเวอร์ไปนะ <laughs> คือตอนนี้ผมรู้สึกเลยนะว่ามันมันมืดแบบข้างๆสามตัวนั้นคือมืดหมดแล้วนะอุ้ยยังไม่หมดว่ะยังมีแบบตัวอยู่อันดับสูงๆอยู่และสามตัวนี้มันจะไม่ออกจริงหรอในสองใบเนี้ย ผมว่ามันต้องมีลั่นๆออกมาสักตัวลูลูก้าโมดิตไป ไม่มาจริงว่ะทุกคนสงสัยเราได้เดบี้มาแบบเอาไว้ขายเอาไว้แบบ อัพแบบแบบใหม่แบบบิมเส้นแบบอะไรนะ เฮ้ยมาว่ะลูก้าโมดิตมาจริงบอกแล้ว เซนส์มันบอกว่ะทุกคนหรือว่าผมจะได้บิดเคอร์เลอร์วะ หรือว่าผมจะมาล่าแพ็คนี้ครับ มิดฟิลด์สเปนเนี่ยผมว่าร้อยทองผมต้องได้ตัวดีๆมาแน่เลยว่ะ ความรู้สึกผมมันบอกว่ารหัสนี้ผมจะได้อะเอาเลยป่ะทุกคน ผมว่าใจผมมันได้ว่ะ ใจผมมันได้อะทุกคน ขอเลยแล้วกันเป็นการเจิมแล้วกันรหัสบาเยิร์นนะใช้ทองให้มันเสียเปล่าไปหน่อย เฮ้ยไม่เอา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  ไม่เอาห้ามตัวเองแป๊บนึงทุกคนเพราะว่าเราลืมไปเลยว่าถ้าเราเอามาซื้อ match pass ตรงนี้เราจะได้ทองมาเพิ่มทั้งสองร้อยทองซึ่งถ้าเราไปกดเปิดเมื่อกี้มันเสียร้อยทองไปฟรีๆซึ่งเรามาเปิดตรงนี้ก่อนเราได้ทองตรงนี้มาก่อนเราค่อยเปิดแล้วกันโอเคครับผม แจ่มครับถือว่าทำได้ดีสมองอัจฉริยะโอเคครับสัปดาห์นี้ถือว่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นบาเยิร์นก่อน ขอเปลี่ยนเป็นตรงนี้แล้วกัน บาเยิร์นนะ นักเตะแบบเอาไว้ฟูบายงบาเยิร์นนะ นี่ก็ประมาณนี้ครับนักเตะบาเยิร์นมาสองคนนะนั่นก็คือเดวี่แล้วก็ ฟัน ฟันเบเคนบาวเออร์นะครับผม โห คือแจ่มเลยครับฟานเบเคนบาวเออร์หรือต้นคลิปผมเรียกชื่อผิดหรือเปล่าฟานบาเทนหรือเปล่าผมไปเรียกหรือฟานฟานเดอร์ฟาส โอ้โหประมาณนี้เลยครับสำหรับคลิปนี้นะทุกคนโอ้โห ถือว่าทำได้ดีครับสำหรับสัปดาห์นี้ใครที่ชอบอ่าบาเยิร์นหรือว่าชอบซีรีส์แบบนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาในที่นี้ด้วยอ่าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือพูดชื่อนักเตะคนไหนผิดไปก็ขอโทษด้วยนะมันเบลอร์จริงๆนะครับทุกคนช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพักยาวๆนะครับประมาณ สองสาม อาทิตย์นะครับในการไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ให้คนดูผ่อนคลายจิตใจนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ